สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขาย Ford และอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่น Ford สุดคุ้มนะครับวันนี้ผมอยู่กับรถที่จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับเป็นกระบะช่วงยาวนะครับ สี่คูณสี่ สำหรับรุ่นนี้ราคาตัวรถจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะครับว่าด้วยกระบะช่วงยาวหรือกระบะตอนเดียว สี่คูณสี่ เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างแล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยมีการแต่งอะไรบ้างแต่งขึ้นมาสวยงามแค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมด้วยกันครับ สำหรับคันนี้เป็นรุ่นกระบะช่วงยาวหรือกระบะตอนเดียว สี่คูณสี่ นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ธรรมดาถึง หก สปีดสำหรับคันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมเริ่มกันที่กระจังหน้านะครับ และชุดกันชนหน้าเป็นของ Raptor ตัวกระจังทำเป็นตัวอักษร F O R D สีดำด้านมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดสีส้ม และมีการเปลี่ยนไฟหน้าเป็นไฟหน้าที่จะเป็นโคมโปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C สำหรับไฟคันนี้มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ด้านล่างมีการเปลี่ยนกันชนเป็นทรง Raptor มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่จะเป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์เป็นโคมแบบลูกแก้ว ตัวรถทำเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านพร้อม reflector สีเงิน ตัวอักษร F O R D ลูกค้าสามารถสั่งทำสีได้ถ้าไม่ชอบสีดำล้วนก็สามารถทำเป็นสี two-tone หรือว่าสีอื่นที่ไม่ใช่สีดำก็ได้รวมทั้งไฟ แอล อี ดี เป็นไฟสิวสามจุดนี้เราสามารถสั่งเป็นสีขาวก็ได้นะครับไม่ต้องทำเป็นสีเหลืองกรณีที่ไม่ชอบสีเหลือง สำหรับชุดกันชนหน้า Raptor ก็จะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อขนาดใหญ่แบบเรียบสีดำด้าน ลดปัญหาเรื่องริ้วรอยจากการใช้งาน รับกับตัวล้อแม็กที่ลูกค้าเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ สิบแปด มาพร้อมกับสเปคยางที่จะเป็น สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เป็นแม็กของแวมไพร์สามารถเลือกแบบเลือกลายได้ เดิมเป็นล้อกระทะนะครับคันนี้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ระบบความปลอดภัยครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดิสเบรกคู่หน้าพร้อมช่องระบายความร้อนและด้านหลังเป็นดรัมเบรกสำหรับรถบรรทุกหนัก สำหรับตัวระบบความปลอดภัยมีทั้งระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และยังมีระบบป้องกันการลื่นไถล อี เอส พี มาพร้อมด้วย สำหรับด้านข้างตัวรถไม่ว่าจะเป็นตัวแก้ม ที่มาพร้อมกับตัวแก้มออกแบบเป็น ช่องระบายอากาศจากห้องเครื่องยนต์สีดำด้านตัดด้วยขอบสีดำ piano black สีดำเงา พร้อมกระจกหูช้างขนาดใหญ่ สีดำพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มือจับเป็นสีดำด้านลดปัญหาเรื่องริ้วรอยจากการใช้งานและได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ท้ายกระบะมีขอบท้ายกระบะสีดำให้นะครับเป็นสีดำด้านเผื่อเรานั่งหรือว่าวางของได้นะครับและยังมีตัว โหนราวนะครับเป็นบาร์ขนาดยาว เป็นเหล็กสำหรับผูกของรัดของมัดของได้หมดนะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นๆอาจจะเป็นเฉพาะจุดก็จะเจอปัญหาเรื่องการผูกของต้องหาจุดผูกดีๆแต่สำหรับคันนี้ออกแบบเป็น เหล็กยาวเลยนะครับจะผูกตรงไหนก็ได้รัดตรงไหนก็ได้ตอบโจทย์การใช้งานได้มากยิ่งขึ้น สำหรับท้ายกระบะคันนี้ฝาท้ายดีไซน์ใหม่ มีอักษรคำว่า Ranger อยู่ที่บริเวณด้านใต้ของฝากระบะท้ายเพิ่มเติมตัวอะคริลิกติดตัวคำว่า Ranger เข้าไปนะครับตัวอะคริลิกสามารถสั่งทำสีได้อย่างคันนี้ทำเป็นสีดำด้านนะครับ มาพร้อมกับรหัส สี่คูณสี่ สำหรับรุ่น ช่วงยาวหรือตอนเดียว โฟร์ wheel ไฟท้ายเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ได้ความหรูหราและเห็นสว่างได้ชัดเจนจากระยะไกลในเวลากลางคืนด้วย กันชนท้ายเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าเป็นกันชนท้ายเหล็กเดิมจะยังไม่มีกันชนท้ายก็เพิ่มเติมกันชนท้ายเหล็กให้มีห่วงลากจูงสองข้างนะครับสีแดงทรงโอเมก้าและลูกตุ้มลากจูงนะครับทำเป็นสีแดงหัวลูกบอลสีเงิน ตัวกันชนท้ายก็มาพร้อมกับไฟถอยที่จะเป็น แอล อี ดี สำหรับภายในรถนะครับเบาะแยกอิสระซ้ายขวานะครับ ของใครของมันและตัวเบาะเป็นทรงสปอร์ตโอบกระชับ ตัวคอนโซลนะครับตกแต่งด้วยสีดำ ได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าลายสามก้านทรงสปอร์ตปรับระดับสูงต่ำใกล้ไกลได้ ด้านหลังพวงมาลัยก็จะเป็น หน้าจอเป็นแบบหน้าจอเรือนไมล์แบบ หน้าจอสี เป็นหน้าจอดิจิตอลมองแสดงรายละเอียดได้ชัดเจนเมนูภาษาไทยด้วย และจอกลางเป็นจอสีเช่นเดียวกันนะครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วเมนูภาษาไทยทัชสกรีนได้ เชื่อมต่อพวกแอปพลิเคชัน Ford Plus เผื่อเราสั่งงานล็อกรถปลดล็อกจากมือถือได้เลยหรือค้นหาจากตำแหน่งรถจากมือถือได้และยังเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วย ด้านล่างเป็นปุ่มปรับเครื่องปรับอากาศและ ขยับลงมาก็จะเป็นจุดชาร์จไฟทั้ง ยู เอส บี และ ยู เอส บี ซี มีระบบมีระบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าด้วยเป็น Diff Lock ระบบเกียร์ เดินหน้า หก สปีด ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้านะครับเป็นแบบสี่ล้อแบบกดนะครับ จาก สอง เอช เป็น สี่ เอช สี่ เอช เป็น สี่ Low ก็หมุนได้เลยระหว่างขับขี่ แต่ว่าจาก สี่ เอช ไป สี่ Low อาจจะต้องหยุดรถนิดนึงนะครับ ใช้งานง่าย สุภาพสตรีก็ใช้งานง่าย หรือคนที่ขับรถแบบ โฟร์ wheel ใช้งานใหม่ๆ คันนี้เรียนรู้ได้ง่าย แล้วก็ใช้งานได้ง่ายด้วย ตัวรถค่อนข้างสูงจากรุ่นปกตินะครับ ก็จะมีตัวบาร์โหนสำหรับขึ้นรถได้ แผงประตูออกแบบเป็นที่เปิดแบบมิดชิดนะครับ กระจกไฟฟ้าคู่หน้า มีเซ็นทรัลล็อกพร้อม ตัวกุญแจรีโมท มีระบบฝังชิปในกุญแจป้องกันการโจรกรรมด้วย อย่างคันนี้ได้ระบบแอร์แบ็กคู่หน้ามาเลยนะครับ แล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วย ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นกระบะช่วงยาวหรือกระบะตอนเดียว สี่คูณสี่ คันนี้ที่ลูกค้าตกแต่งเพิ่มเติม ซึ่งตกแต่งขึ้นมาแล้วดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ P R A S I T ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนอยากให้ผมแต่งแบบคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดแคมเปญพิเศษให้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าผมจะมีรุ่นไหนแนะนำอีกเดี๋ยวผมแนะนำมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ